สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เมื่อวานฝนก็ตก วันนี้ฝนก็ตก คิดว่านะคะ ดูจากพยากรณ์อากาศ วันนี้นีน่าคิดว่าจะมาเก็บ แรดดิชนะคะ เก็บให้หมดเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่า ลูกมันจะโตแล้วพอลูกมันแก่มากอะ รสชาติมันจะแรงนิดนึง แล้วก็เลยคิดว่าจะเก็บให้หมดเลย เก็บเสร็จแล้วก็จะ เรียกไงอะ ไถหน้าดิน รออีกสัก 2-3 วันแล้วก็จะมาลงแรดดิชใหม่นะคะ ดู ผัก ที่บ้าน กวางตุ้ง กำลังสวย ใกล้ละจะได้เก็บกินละ ผักสลัด ให้ดูต้นข้าวโพด ได้มา2ต้นกินไม่หมดเลยแน่ปีนี้ แล้วดูต้น เขาเรียกอะไร แคนตาลูป เหรอใช่ไหมแคนตาลูป ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าลองปลูกดู นีน่าลงผักชีลาวเพิ่มค่ะ ผักชีลาวที่นี่แพงมากเลย ผักที่นี่ทุกอย่างอ่ะแพงทั้งหมดเลยอ่ะ อะไรที่ปลูกได้ช่วงหน้าร้อนก็จะปลูกค่ะ มาค่ะ นีน่าจะมาปลูก มาเก็บแรดดิชโอ้ย ทุกคนดูสิ โอ้ยใหญ่มากเลย ลูกใหญ่ใหญ่ นี่เลยค่ะ มันก็จะเริ่มแก่แล้ว ลูกนี้เล็กอยู่ ดูสิทุกคนลูกเบ้งๆเลย อันนี้ลูกเล็ก อะไรมันติดกัน น่าทานน่าทานอันนี้สงสัยแมงกินไปต้องครึ่งหนึ่ง นิสัยไม่ดีมากิน ผักของเรา หมดละ เดี๋ยวนี้น่าจะมาเก็บอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้สวยมาก แปลงนี้ลูกใหญ่แน่นอนเลยค่ะ แปลงนี้ ลูกจะใหญ่มากเลย มะเขือก็ เกือบตาย ช่วงเอาออกมามันยังหนาวอยู่ อันนี้ไม่โอเค โอ้ย ใหญ่มาก ทุกคนดูสิ มันใหญ่จริงๆ โอ้ย เดี๋ยวจะลองไปทำน้ำซุป ใหญ่จริงๆฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนี้ใหญ่ๆงั้นเลยค่ะ ทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้โห สวยๆ ใหญ่ๆงั้นเลยค่ะ ดูแรดดิสบ้านนี้น่า สุดยอด สุดยอดจริงๆ ถือว่าประสบความสำเร็จ ปีที่แล้วไปปลูกอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ดีเลยค่ะ ปีที่แล้ว ปีนี้เลยย้ายมาปลูกฝั่งนี้ โอ้สวยสวยสวย ต้องใส่ถุงมือค่ะ น้ำเย็นมากเลยค่ะ น้ำเหมือนกับน้ำแข็งนะคะ น้ำที่บ้าน ยิ่งถ้าเกิดอากาศมัน ขมุกขมัวเหมือนฝนตกอะ น้ำยิ่งเย็น มาค่ะทุกคน เก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้น่าเด็ดออกเลย ผักจะได้เอาไปเป็นปุ๋ย โอ้ยน่ากินจังเลย ดูสิทุกคนลูกใหญ่ๆงั้นเลย ยิ่งถ้าช่วงหน้าหนาวนะ ไปซื้อมาแพงมากเลย มันมีไม่กี่ลูกอะค่ะ 10 กว่าโคน บางทีก็20 โคน แต่ตอนนี้ถูกหน่อย 10 โคน ดูสิคะ ลูกเบ้งๆเลย น่าทานค่ะ เดี๋ยวนีน่าเก็บให้หมดเลย ดีแล้วนะที่เราเก็บตอนนี้ เพราะว่าแมงเริ่มมาเจาะกินแล้ว มีอยู่ลูกหนึ่งใหญ่มากเลย โดนกินไปครึ่งหนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปล้างต่อในบ้านนะคะ ไม่ไหวค่ะ มือแข็งหมดแล้ว ล้างแรดดิชเสร็จ ทำแกงเขียวหวานกุ้งต่อเลยค่ะ มาค่ะ มาทานขนมจีนเขียวหวานกุ้งกันค่ะ